ไหน ดูตัว
ลงแถวแม่น้ำ
ตัวมีสองตัวเฉย
<laughs> เอาว่ะเดี๋ยวงงกันว่ะเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวมีประเด็นแน่เลย
พอดีใช้โปรครับ
ไม่เห็นมีคนตามมาเลย <laughs> งงไอ้กูว่างง
เออมีสองตัวเฉย เลือกได้ไงวะ เลือกแป๊บ
ได้ไงวะไอ้เหี้ยก็ยังงงหายจริงวะไอ้เหี้ย
หรือว่ากูเป็นตัวโคลนนิ่งวะ ตัวปลอม เมื่อกี้ผมหลุดนะ ไม่ใช่หลุดอะมันเข้าเกมช้ากว่าชาวบ้านเนาะ
เกมบั๊ก เกมใหม่มีบั๊กด้วยวะ
โอ้
ถือว่าดีอ่ะชอบเล่นตัวนี้
หมดปัญหาการแย่งกันนะ
เออมันหากันแย่งอ่ะกดพร้อมกันนะ
ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะ เกาะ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 
ว่าข้อข้อเสียข้อเสียไม่ได้มีข้อดี ข้อดีคือ เน็ตช้าเน็ตช้าก็ได้เปรียบเน็ตเร็วก็ได้เปรียบ
เกาะเพื่อน อะไรนะ
หมด
เอาเลยมีแล้ว เพื่อนไปนี่ปะ ไปดูปะเอาแบ่งมา Come on
One hour later.
ดรอปลงหน่อย
เป้ เป้ฝั่งนี้ดิ ไม่มีจริงๆเหรอ จริงจังปะเนี่ย ข้างล่างไม่มีแล้วเป้
เออไม่มีคนเหรอ ตู้ก็ไม่เปิดด้วยแบบไม่มีคนตาม
เอ๊ะ เขาหายไปไหนกันหมดนะ
ไม่มีคนลงจริงดิคราวนี้มันของของไม่ดี ของก็ดีนะของข้างล่าง
ยังดูเพื่อนดิ เออแม่งตัวเดียวกันเลยนะ
<laughs>
มึงคนนิ่งกูปะเนี่ย
สกิลกิลเสียกิลแตกต่างก็วะ
skill นารูโตะ skill แยกล่าง เดี๋ยวแบบควันกระจาย
รู้ว่าเด็กงงกันเยอะแน่เลย เอาทำไมมีสองตัววะอย่างงี้ว่าตรงนี้มีคนฟาร์มวะ ไม่ไม่เห็นกระเท้า
บวกกันนานแล้วมั้ง ไปข้างบนไหม
เงียบจังวะ
เออ
วงใหญ่ยังไม่เหลือสิบเจ็ดคน
เดี๋ยว หรือว่ากูหลุดไปแล้ววะเนี่ย หรือพวกเราหลุดไปแล้ววะ
เออ ไม่ได้อยู่ในส่วนร่วมเลยเนี่ยตอนนี้
ก็มันก็มีคนแบบ คนฟาร์มนะแต่มันไม่ไม่มีคน
คนยิงคนยิงอยู่คนยิง
ปุ่น
มีคนยิงไหม
ได้ยิน
เออแล้วนู้นไง
เจอแล้วยิงเลยไหมหรือว่ายัง เคกมันเดินมากุกกักกุกกัก
หลังเข้าด้วย
เออมาละไม่ใช่น้ำตก ตาดีเกิน
จิฟ
เห็นอะไรเคลื่อนไหวหน่อยๆไม่ได้นะ
ตายแบบ
เราขึ้นตรงนี้ได้ไหม ได้ดีกว่า
Eight hours later.
เชียร์ละเงียบไปละสิบสองคน ไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
อยู่กับคนเงาเงาอยู่กับความเดียวดาย
เอออยู่ในคน คนเหี้ย มันยิงกันนะ มันมาเห็นตัวเนี่ย
ฝั่งนี้น่าจะไม่มีว่ะ
เออฝั่งเรานี่ไม่มีเลย
ฝั่งนู้นน่าจะมันแบบปุ๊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 บ ปาระเบิดไปละ เฮ้ยโดนโดนโดน
สวยเพื่อนเราเพื่อนเราเรามาเรามาอีกตัว
มาแล้วมาแล้ว ไม่มีระเบิดไหมยัดเข้าไป
มีตัวไหมมีตัวไหมรู้สึกว่ากูมีตัวมั้ยเออนี่นี่นี่
มีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหม เออ
แตกมาแล้วแตกมาแล้ว
แล้วห้องไหนอีก
ยิงแตก มาแล้วมาแล้วมันมีสามตัว
ตัดภาพมาโคตรชิล เพื่อนเพื่อนเป็นตัวคนนิ่งเราได้ไงอ่ะเพื่อน เราก็ไม่เข้าใจนะว่าแบบสองตัวอยู่ด้วยกันได้ไงอ่ะเป้ ถ่ายรูปไว้ดิไอ้
คือจะไปส่งรายงานให้ให้
<laughs> เฮ้ย
ให้ตัวเกม
เฮ้ยคนมาคนมาคน แตก
อุ้ยอุ้ยกูแตกกูแตกเบนเบนเบน เบนเบนยิงตัวบนก่อนเบนยิงตัวนี้ก่อนยิงตัวนี้ก่อนตัวนี้ก่อนก่อนนี่
อุ๊ยตายกู เพื่อนเพื่อนคงมาที่เพื่อนแล้ว เพื่อนเพื่อนตัวคนนิ่งเรา เพื่อนโอ้โหสวยงาม
เออสุดยอดสวยยอด จุบก่อนดีมาก
เฮ้ย leader เหรอเรา kill leader อ่ะ ใช่ไหมวะเรา kill leader ไอ้สัตว์
เดิน
เฮ้ยมีคนมาเปล่าวะ เรา kill leader lead lead เออกู จะพูดเทียนเลย ดูทีมเงางามก็ทิว kill leader ได้
<laughs>
<laughs> leader บอก
แบบ
กูกูมาตายกูมาตายเลยโง่ๆเพราะพวกมึงเนี่ย
เฉย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนมาเปล่าวะ
ๆวันนี้ยินเสียงอยู่
โอ้โหเกาะพวกมึงเต็มกันหมดเลยเกาะกูไม่เต็ม
เออ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย วิโดนกูได้ไงอีกนะโดน
แตกแตกแตก
ตรงนี้มีตรงนี้มีนี่มีนี่มีตรงนี้ตรงนี้ สองตัวเองเป็นสองตัวเอง
แตก
สวย
อีกตัวมาอีกตัวมาอีกตัวมาเป๊ะอีกตัวมา
สวย มันตัวกูตายกูตายอยู่กูตายเนี่ย มาซุบกูก่อน ไม่ได้ไม่ได้ต้องยิงให้ตายต้องยิงให้ตาย
แตกแตกแล้วแตกแล้ว
ก่อน
โอ้โหทำไมดูเดือดจังวะมันเดือดตอนหลัง
เฮ้ยเริ่ม เริ่มมีหวังว่าจะได้ที่หนึ่งแล้วได้ที่สอง
เออเพราะตัวคนนิ่งหรือเปล่าวะ
<laughs> มันงงมันงงไอ้พวกแม่งต้องโดนด่ายับเลยว่า
เฮ้ยอะไรวะไอ้เหี้ย report กูเปล่าเนี่ย ใจเย็นนะเพื่อน
<laughs>
เรา bug เรา bug
ก็อ่านคลิปอยู่
กูขอเกาะอู้เกาะทองเพื่อน เพื่อนโอ้โหไม่ใช่เกาะทอง นี่กูมโนไปเองใช่ไหม กูไม่ได้ใช้อะไรเลยเป้กูใช้ shotgun ล้วนๆขอกระสุน
เฮ้ยถ้าเราชนะเราได้ที่หนึ่งแล้วเป็น
ใช่ เราแม่งโคตรก๊อตว่ะ
นะเข้าวงกันเถอะ
ก็ฟูขนาดนี้ไม่เต็มก็ไม่รู้ว่ายังไงแล้ว ใช่บอ
ตอนนี้ทางเข้าทางไหนวะเออไปทางนี้ทาง นี้มีทางเข้า นี่มันนี่ ตรงนี้
เฮ้ยมันตีคนเปล่าวะ เห็นคนลายรอยเท้าตีนมา
ไม่ไม่กู กู ติ๊กกูติ๊กตรงนี้มาทางนี้
มันงงดิแบบเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวนี้กูยิงไปแล้วเกือบตายอ้าวอ้าวอ้าว <laughs> ทำไมไม่ตายวะ
กูมันคนพันถึกเองซุ่มนี่มาด้านนี้มา ซุ่ม
ทีตีสุดท้ายวะ
อ๋อมีคนตายข้างนอกโซน ใช่
ตัวนี้ไม่มีใครฟาร์มนะ
เออ มีทำไม
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เห็นแล้ว
อุ้ยโดนกู โอเคแล้วตัวเดียวเป็นเดียว
นี่มีคนเหรอ ที่นู่นเลยไหม
ไม่ไม่ไม่ตัวเดียวตัวเดียวเออตัวเดียวไม่ตัวเดียว โยนให้หมดโยนให้หมดโยนระเบิดให้หมด
<laughs> แม่งโยนโอ้ระเบิดสองลูก <laughs> อุกกาบาตตกไอ
ตายหมดตายแบบ
อุกกาบาตตก
อ้าวชนะ
เอ้าจริงจัง
<laughs>
ใช่เหรอ
ก็มันขึ้นวีเริ่มดีกะ
จัง
กรอบกับแตกกรอบแตกข้างบนมีข้างบนมีเป็น งงอะดิงงอะดิมี
ไหนอีกไหนอีก
อย่างเงี้ยแตกข้างบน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 บนบนนี้บนนี้ เบนเบนมันอยู่ข้างบนกู
แป๊บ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  ยิงได้ไหม
อุ้ยอุ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มันมันมันจะยิงกูมันจะยิงกู อืมตัวนี้เก่งว่ะ มันไม่
โอ้โห ตัวก๊อปปี้ตัวก๊อปปี้วู้วู้วู้
เอาไงไหลสัตว์เอาไงไหลสัตว์
<laughs> อย่าง งงอย่างงง อ้าวงงเลยดิแฝดมาเฉย
นะเฉยเลย แคปไปก่อน แคปก่อนแคปก่อนไอ้เหี้ยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นครั้งแรก
แปลกใจเลยจ้า ตอนนี้มี live stream ใน Facebook ของ RisibleHD นะครับผมอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะครับผม live stream ทุกวันนะครับเวลา สองทุ่มเป็นต้นไปนะครับผมหรือว่าหาไม่เจอคลิกลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วเจอกันนะครับผม